จ้า เดี๋ยวจะดราม่ากันที่คุยได้เพราะอะไรที่คุยได้เพราะไฟแดงนะจ๊ะ วันนี้เป็นช่วงพบหมอฟัน มาพบหมอฟันกันเถอะทุกคน สำหรับพี่เนี่ยที่ อยู่ในช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาเขาให้มาหาตอนช่วงเดือน3แต่ มันมีโควิดระบาดนะ เราก็เลยไม่ได้มาก็เลยมาเดือน6นี่แหละเขาเลื่อนไปเรื่อยๆคุณสมควรไปพบหมอฟันทุกๆ6เดือน เพื่อที่จะขูดหินปูนตรวจสอบฟันผุของคุณแต่ของพี่เนี่ยจะเป็นแนว จะเรียกพี่อะไรเรียกผมแล้ว สำหรับผมเนี่ยนะมันเป็นแนวที่แบบว่าเราดัดฟันใช่ไหมล่ะพอดัดฟันปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาเช็ครีเทนเนอร์ของเรา คือดัดฟันเนี่ยมันใช้เวลานานนะมันไม่ใช่ไม่นานแล้วก็ราคาค่อนข้างแพง ถ้าคนคิดจะดัดฟันเนี่ยก็ต้องคำนึงด้วยว่าเรามีปัญหาเรื่องฟันหรือเปล่า แล้วก็ ดัดแล้วเนี่ยเราจะรับสภาพมันได้นานขนาดไหนเพราะว่ามันต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตนะมันไม่ใช่แบบว่า10-20 ปีนะมันตลอดชีวิตแต่แบบว่าถ้าผ่านไประยะเวลาหนึ่งเราก็อาจจะถ้าเราไม่ใส่ฟันก็จะแบบ เรียกว่าอะไรนะ อ้าวนี่กูขับรถแล้วนี่หว่าพับพราเซ ไม่เป็นไรเราถือกล้องไว้อยู่ถือกล้องอะไรเราวางกล้องไว้อยู่ ก็ถ้าเป็น ดัดฟันใช่ไหมล่ะ รีเทนเนอร์ต้องใส่กับเราตลอดชีวิต ตลอดชีวิตหมายไม่หมายถึงว่าตลอดเวลา หมายถึงว่าตอนนอนอ่ะเราต้องใส่ตลอด เพื่อกันไม่ให้ฟันเนี่ย มันโยกมันโคนเพราะว่าการจัดฟันเนี่ยมันทำให้ฟันของเราเนี่ยรากฟันของเราเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์จากเดิม และทำให้ เรียกว่านะการ ความสมดุลฟันน่ะหายไป บางคนที่แบบฟันเป็นฟันกระต่ายบางคนเป็นฟันอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมมันเป็น รูปแบบลักษณะที่เราเกิดมามันเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวบางทีอย่าไปเครียดกับมันมากถ้าจริงๆไม่จำเป็นอ่ะ ไม่ต้องดัดหรอกฟันอ่ะเพราะว่า เราต้องใช้วิถีทางแห่งรีเทนเนอร์เนี่ยอีกนาน แล้วก็เรามันรีเทนเนอร์ไม่ได้แบบทำครั้งเดียวใช้ได้ต่อชีวิตนะรีเทนเนอร์เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนด้วย ถ้ามันสึกไปหรืออะไรอย่างของพี่เนี่ยเริ่มสึกแล้วเพราะว่านอนกัดฟัน กัดตัวรีเทนเนอร์เนี่ยเป็นรอยฟัน เข้าไปข้างในเลย ก็อยากให้ทุกคนคำนึงให้ดีว่า เราเนี่ยอยากดัดฟันจริงหรือเปล่าแล้วดัดแล้วได้อะไร รักนะจุ๊บๆกดติดตามด้วยนะครับ จะพยายามทำช่องให้ออกมาดีที่สุดแล้วที่ทำได้เลยนะครับ